สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกับท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta กสิมาปลูกหัวผักแป้นหรือว่าต้นผักแป้นที่เอามาจากบ้านพี่บุตรนะคะ Tukta ก็ได้เอาลงดินไปหัวหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็คือที่เขาเกิดมาจากปีที่แล้วๆเนาะคะที่ Tukta ปลูกไว้เนาะอันนี้เขารู้สึกว่าสิทนทานกับหิมะนะคะ หิมะหรือว่าความหนาว เขาก็บ่ขึ้นหน้าหนาวแต่ว่าพอแตะแดดออกอีหยังสินะคะ เขาก็ขึ้นมาคือเก่านะคะอันนี้คือต้นผักแป้นเนาะค่ะนี่ค่ะนี่คือต้นผักแป้นเนาะ Tukta ก็บ่มีรถพรวนดินนะคะท่านผู้ชมค่ะมีรถพรวนดินเก่าก็คือสามีต้องสตาร์ทได้คนเดียวนะคะก็เลยยังบ่ทันได้พรวนดินเนาะคะเพราะว่าอากาศก็ยังหนาวเย็นนะคะ Tukta ก็เลยขุดเอาปลูกจักน้อยนึงเนาะคะเนี่ย ดินบ้าน Tukta บ่ค่อยนิ่มเนาะค่ะปลูกหยังก็เลยบ่ค่อยงามปานใดค่ะเนี่ยคือบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็คือสวนเนาะค่ะนี่ Tukta ว่าสิพากันพรวนดินนี่ค่ะเนาะแต่ว่าแฟนบอกว่าอากาศหนาวเย็นอยู่นะคะก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะ แต่ว่า Tukta อยากพรวนดินแล้วล่ะค่ะสิได้เอามากัน lettuce มาลงเนาะค่ะเนาะที่เป็นหัวสีแดงๆนั่นนะคะ นี่นะคะ เอามาลงดินไว้เนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสิขุดเอาลงดินไปเรื่อยๆค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยว Tukta ก็จะไปหาเมล็ดผักอย่างอื่นมาไปปลูกอีกแล้วค่ะ แต่ว่ามื้อนี้อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่เด้อค่ะ ท่านผู้ชมคะ Tukta เห็นอันต้นนี่เนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta สิเบิ่งอันนี้นำต้นอันกระเทียมป่านะคะโอ้บ่แม่นต้นผักเสียนป่านะคะผักเสียนฝรั่งกำลังขึ้นมาอย่างงามเลยค่ะ เดี๋ยว Tukta สิให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำเนาะค่ะ อยู่อันแถวบริเวณบ้าน Tukta นี่แหละค่ะอุ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสเบิ่งค่ะ
A, a bird nest?
Elisha you can say hi Elisha
Is it a bird nest?
It's birdie net up there up there Elisha you gonna show them right there that's a
That?
wild garlic นะคะ wild garlic there Hi Elisha ไอ้ <laughs> มึงเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยก็สิมาเก็บไปคั่นส้มอยู่เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ wild garlic นะคะ
Getting nervous.
wild garlic ก็คือผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่ง เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเนี่ย
Is that a bird nest?
yes เนี่ยค่ะผัก เสี้ยนฝรั่ง
Bird nest fall down?
ปูดมึงได้ขึ้นงามหลายเนี่ยเดี๋ยว Tukta สิตัดกิ่งนี่ออกกิ่งกิ่งดอกไม้เขาขึ้นมาหลายเนาะค่ะเนี่ย
Why don't you go?
อัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยปาดงามงามท่านผู้ชมมึงเนี่ยอยู่ข้างบ้านนั่นอีกมึงเนี่ย โอ้ยงามหลายเบิ่งแน่เบิ่งแน่อู้อ่อนซ้อน <laughs> ชาโว You gonna dig it? Not right now, maybe tomorrow, another day we gonna pick it up, okay? Mommy gonna make คั้นคั้นส้มผักเสี้ยนเด้อค่ะ เดี๋ยว Tukta สิเฮ็ดคั้นส้มผักเสี้ยนนะคะ อันนี้คือบรรยากาศดอกไม้เนี่ยค่ะอุ้ยสวยงามหลาย สวยงามอลังการตานะคะ อันนี้คือบริเวณรอบหลังบ้านเนาะค่ะ <laughs> Tukta นะคะ บ้านหลังน้อยๆหกๆเก่าๆเนาะค่ะ แต่ว่าก็ทนทนอยู่ไปนะคะตรงไหนงามงาม เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะแม่นหมดเลย ส้มผักเสี้ยนหรือว่าต้นผักเสี้ยนนะคะ เดี๋ยวจะไปคั้นส้มผักเนาะค่ะ อ่อนซ้อนหลายคักหลายแหน่เพิ่นอยากใส่สุดขาสั่นแขนสั่นท่าน ผู้ชมเอ้ย
I think there's potatoes in there.
Yes แต่ว่าอากาศก็บ่อันอุ่นให้จักเที่ยเบิ่งแหน่
We need three beds because we have another cage.
โอเค โอ้ย <laughs> พุด
Wow! One.
<laughs> Oh, we forgot to use the speaker. We have new speaker.
Oh yeah, we forgot, but I can speak loud.
Oh, you can speak louder?
Yeah.
Okay.
Okay. Whoa!
<laughs> เขาบอกไม่มีไมโครไม่มีไมโครโฟน แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะพูดให้ดัง ๆ นะคะ
Here.
โอเคค่ะ วันนี้ Tukta ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็แค่
Crush that.
พาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ มาลงผักผักแป้นนะคะ ผักแป้นแต่ว่าภาษาไทย Tukta ก็ลืมแล้วล่ะว่าเขาเอิ่นว่าอีหยังฮู้แต่ภาษาอีสาน เรา Tukta ก็เลยพาเพื่อนๆแวะมาเบิงเนี่ยค่ะ มาเบิงอ่าผักเสี้ยนอ่าผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งฝรั่งเอาฝรั่งนะคะ โอ้ยขอโทษขออภัยหลายลิ้นแข็งซุมื้อค่ะเว้าในคลิปวิดีโอซุมื้อก็ลืมก็ลืมนะคะเนาะทำอะไรลูก
I throw the dirt in the air.
โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ Tukta ขอจบไว้ส่ำนี้
I throw the dirt in the
นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไป
air.
Tukta สิพาท่านผู้ชมนะคะ มาเด็ดผักเสี้ยนไปคั้นส้มเนาะค่ะ
I throw it in,
โอเค say bye bye
in the air.
bye bye
Stand back.
โอเค stand back โอเค
Stand back.
โอ้ย back โอเค ว้าว <laughs> โอเค say bye bye ครับผม ขอ ให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆนะคะ
Crush that.
ถูกหวยรวยเบอร์รวยเงินทองนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกาย แข็งแรงตลอดไปนะคะ
Stand back.
โอเค โอเค
Stand back.
ลูกชายยังไม่ให้ปิดกล้องนะคะ
Stand back more.
โอเค อู้
I get
เสียงรถไฟมาพอดีดูรถไฟนะคะ อ๋อ ครั้งนี้เป็นรถไฟขนของนะคะ เป็นรถไฟขนอุปกรณ์นะคะ
The train.
ฮะ
Um, it, that was the old train, right?
Yeah, that train this time uh they just uh not not people in there.
What?
เขาขนของนะคะ ดูดูค่ะ ผักเสี้ยนขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเลาะมาดูอีกนะคะ แล้วก็เก็บค่ะ ดูดูนะคะ ดกมากๆเลยค่ะ สวยงามค่ะ